สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะสนาม at Midnight ครับนะเสียงดัง
เจาะสนาม at Midnight ค่ะ
บ้านเมืองเครียดตอนนี้
ฟังชัด เครียดครับเครียด
ปวดหัวเลยทีเดียวล่ะ
เปิดไฟนำท้ายทุกคนนะคะได้เห็นแสงสว่าง ดิสโก้
คือ
นิดนึงค่ะ
ก็ต้องนิดนึงนะก็ต้องพูดนิดนึงขออนุญาตพูดเขาการเมืองแล้วกันเนาะ
ค่ะ
นะ
ได้อนุ
อนุญาตอนุญาตอนุญาต
ไม่ใช่คือที่ต้องพูดเนี่ยเพราะเรามีความรู้สึกว่าเรากลัวแค่นั้นเองว่ามนุษย์เราเนี่ยมันมีวิวัฒนาการมาเนี่ยเขาเรียกว่า เคยมีสัญชาตญาณสัตว์ป่ามาก่อนอะไรเงี้ยมาทุกวันนี้เราก็กลัวไงว่ามันเหมือนเราจะย้อนกลับไปสู่จุดนั้นแล้วเรากลัวว่าอย่าให้ถึงวันนั้นเลย อย่าให้มันต้องกลายเป็นจริง
ต้องเข้าเพลงคุณตินาเลยนะคะอย่าให้ถึงวันนั้นเลยอย่าให้มันต้องกลายเป็นจริง
พี่คริสติน่าก็จะเต้นอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ย
พาดพิงอีกแล้วพาดพิง
เอาจริงๆนะเพราะว่าเราก็จะนึกถึงครอบครัวผู้เสียชีวิตไงว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าเป็นครอบครัวเราล่ะเราจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเราก็ให้จบเถอะ
จ้ะจ้ะจ้ะ จ้ะ ใช่ คือให้ทุกคนมีกำลังใจในการที่จะดำรงชีวิตกันต่อไปนะคะ
ครับ ครับ ก็
รักทุกคนใช่ไหมเนาะ
รักกันไว้รักกันไว้อ่ะเครียดนะฮะเข้าสู่กีฬาดีกว่านะฮะเรามาดูกีฬาดีกว่า
ค่ะ
ปรับ
ครับ
ก็เช่นเคยกับรายการเราก็มีเรื่องราวกีฬารอบสัปดาห์เหมือนเดิมนะคะโดยเฉพาะ
อารมณ์น่าดูนะคะ ค่ะ
ครับ
ฟุตบอลโลกเรื่องนี้ต้องเน้นเลยนะคะเพราะว่าอีกไม่ถึง1
ค่ะ
เดือนก็จะได้ฤกษ์เปิดฉากแล้ว
อย่างที่อาจารย์มิ้นได้เอ่ย
ครับ
อาจารย์
มานะคะ
ทำไมหนูต้องเป็นอาจารย์อ่ะ
วันนี้ใส่แว่นอ่ะครับ
อันนี้เป็นอาจารย์มิ้นนะคะก็ทำให้เราได้พอทราบนะคะกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการประกาศรายชื่อผู้เล่นนะคะ30คนแรกเห็นลางๆแล้วเราว่า23คนสุดท้ายนะคะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเยอรมันอิตาลีอะไรอย่างเงี้ยมีใครกันบ้างนะ
ครับ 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 นี่สู้คนนี้ไม่ได้ครับคาร์ลอสดุงก้าครับคาร์ลอสดุงก้าของบราซิลนะ
ดิฉันเหรอคะ
เปลี่ยน
ค่ะ
นี่เขา
สัญชาติตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
คือไม่ต้องสืบแล้วเขาบอกเลยเนี่ยไป23คนนี้แหละคือไม่ต้องลุ้นใครแล้วไง
มีอยู่เท่านี้
มีอยู่แค่นี้
ก็ไปแค่นี้
คือถ้าใครป่วยใครเจ็บใครตายก็แค่นี้แหละ
พอเลยนะ
ก็จะตัดทอนกันลงไปอีกแต่ว่าทีมชาติอังกฤษค่ะก็ประกาศ30คนแรกมาแล้วนะคะว่าหน้าตาของทีมคาเปโลจะเป็นยังไงส่วน
ค่ะ
ครับ
อีก23คนเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาวิเคราะห์กันคร่าวๆดูว่ามีใครบ้าง
ใช่ค่ะส่วนเรื่องของหมัดมวยนะคะพี่แมนนี่
แมนนี่
แมน
แ
ปา
นี่
พ็คเกียวแพ็คแมนนะคะก็นะลงสมัครเลือกตั้งก็ได้รับเลือกตั้งเป็นสสสมใจ
เกียว ครับ โอ้โห
ท่วมท้นนะคะแนน
นี่เข
ถล่มทลา
อ่ะ
าลงไปเท่าไหร่นะ
ย 210 ล้านบาท
โอ้โหพระเจ้าช่วยเหอะแต่ปาเกียวนี่เขาเก่งมากเลยนะก็ไม่รู้นะครับว่าจะบริหารประเทศกับ
เงินตัวเอง
ชกมวย
การต่อยมวยจะเป็นไงแต่เขาบอกเขาจะมีแมตช์สั่งลานะฮะ
เดี๋ยวมีให้ติดตามเนาะ
ซึ่งเขาบอกว่าแมตช์นี้นะคะอาจจะเป็นการพบกันของฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์ซึ่งเขาบอกว่าแฟนมวยเนี่ยเรียกร้องมาเพราะว่าอยากเห็นสุดยอดไฟ
เมเวเดอร์จูเนียร์
ครับ
เราก็ต้องมาเดี๋ยวรอดูกันว่าจะได้เจอกันจริงหรือเปล่าค่ะ
จ้ะ
ช่วงนี้ค่ะได้เวลา90แวดวงกีฬาในช่วงนินทากีฬาเด็ด
นินทากีฬา ครับ
เราก็กลับมานินทากันต่อนะคะ
กลับมานินทากันต่อ
แล้วเรื่องช่วงนี้ล่ะ
แล้วไงอ่ะ
ยังไงเนี่ย
ไม่นินทาแล้วเหรอ
อ๋อมาลืม
อ๋อ
จะบอกว่าก่อนนินทาเราขอแสดงความยินดีกับพี่อายก่อน
เอ๊ะ
เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่าน
ได้รับตำแหน่ง
เรื่องอะไรครับ
มาค่ะก็รายการ Sport Fan ของเราก็ได้รับรางวัลนาฏราชเป็นรายการกีฬายอดเยี่ยมนะคะ
ผมนั่งดูอยู่หน้าจอทีวีนะคุณผู้ชมครับ
โกหก
อ๋อเหรอ
คุณหน้าจอทีวีนะโอ้โหเห็นแล้วก็แบบหิวขึ้นมาทันทีเลย
หิวอะไรคะ
อะไร
อยากกินแตงโมมาก
โอ้ ย
แตงโมภัทรธิดาอะไรอย่างงี้
อยากกินแตง อยากกิน
อันนั้น
ไม่ใช่อยาก
สวยสวยสวยนานๆก็สวยที
คือ โกยมาแต่ คือโกยมาตั้งแต่ตะตุ่มเลยใช่ไหม
ขอบคุณ
เยอะขนาดนั้นเหรอแสดงความยินดีกับรายการ Sport Fan นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เข้าเรื่องกีฬากันดีกว่านะกีฬานี้ก็เป็นเรื่องของที่ฮอตที่สุดก็คือฟุตบอลโลกนะคะอีกแค่24วันเราก็จะได้ดูผู้ชายก็ฟาดแข้งกันแล้วค่ะ
ถูกครับ ถูกต้องนะซึ่งตอนนี้นะ32ทีมสุดท้ายเนี่ยของฟุตบอลโลก
ค่ะ
2010 เนี่ยเขาก็ประกาศผู้เล่น 30 คนเบื้องต้นแล้วนะฮะก่อนจะตัดตัวเหลือ
ครับ
23 คนนะครับ
ใช่ค่ะมาดูที่ 30 คนแรกของทีมชาติอังกฤษกันก่อนเลยนะ
ครับ
ค่ะ
คะก็เริ่มด้วยคาเปโลเนี่ยเขาก็ดึงเจมี่คาราเกอร์ค่ะกองหลังลิเวอร์พูลแล้วก็เลลี่คิงจากสเปอร์มานะคะซึ่งเป็นที่น่าจับตามองมากเพราะว่าเขาบอกว่า2คนนี้เนี่ยยังไม่เคยเล่นภายใต้การคุมทีมของคาเปโลมาก่อนเลย
ใช่ค่ะคาราเกอร์นี่ก็ประกาศเลิกเล่นทีมชาติไปเมื่อปี 2007 นะ แต่ว่าเรียกกลับมาอีก
ครับ
ซึ่งหลายฝ่ายก็สังเกตนะคะว่าคาเปโลเนี่ยเลือก 30 คนแรกแบบเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าทั้งคาราเกอร์แล้วก็คิงนี่ก็บาดเจ็บนิดนึงนะ ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่แถมยังเรียกตัวแกเรตแบรี่ที่เจ็บอยู่นะ ต้องพักประมาณ 4 สัปดาห์มาร่วมทีมรวมถึงยังเรียกพวกดาวรุ่งที่ไม่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่มาก่อน อย่างอดัมจอห์นสันไมเคิลดอลสันแล้วก็ยังมีทอมเฮเดอร์สันมาติดทีมอีกด้วย
ซึ่งผู้เล่นทั้ง 6 คนนะครับก็ต่างโชว์ฟอร์มได้ดีในซีซั่นนี้นะครับแต่ อาจเป็นกลุ่มที่โดนตัดตัวออกทั้งหมดก็เป็นได้นะครับสำหรับ 3 ผู้เล่นตัวเก๋าอย่างคาราเกอร์คิงและแบรี่นะครับอาจโดนตัดเพราะเรื่องความฟิตนะครับส่วน 3 ดาวรุ่งนะครับเป็นเรื่องประสบการณ์ที่ยังไม่เคี่ยวพอสำหรับบอลโลกครับ
ค่ะก็เท่ากับว่านะคะคาเปโลเนี่ยต้องตัดออกอีก1คนเพื่อให้เหลือ 23 คนค่ะซึ่ง1คนที่น่าจะต้องอยู่บ้านที่เขาเล็งกันไว้นะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นโควต้ากองหน้าซึ่งคาเปโลเนี่ยเลือกเอาไว้5คนก็คือรูนี่เดโฟคราวช์เฮสกี้แล้วก็เบนค่ะ
3 คนที่น่าจะเป็นไปได้คือรูนี่เดโฟและคราวส์นะครับส่วนเฮสกี้หรือเบนซ์เนี่ยคนใดคนหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องถูกตัดออกไปถามพี่อาดีกว่าพี่อาคิดว่าเป็นใคร
พี่ไม่ใช่คาเปโลนะ แต่ว่า <laughs> ถ้าถามแล้วก็ใจเนี่ยคาเปโลก็คงอยากตัดเฮสกี้นะคะที่โชว์ฟอร์มไม่ดีกับแอสตันวิลล่าฤดูกาลนี้ค่ะ แต่ว่าคาเปโลเองเขาบอกว่าเขาชื่นชอบจังหวะการเล่นของบรูโน่นะที่เปิดทางให้รูนี่ทำประตูได้บ่อยๆ และถ้าว่าด้วยฟอร์มแบบล้วนๆเนี่ยเบนน่าจะเป็นไปได้เพราะว่ายิงได้ถึง 24 ประตูกับซันเดอร์แลนด์ก็ให้พี่คาเปโลเนี่ยไปคิดเอาเองเถอะไม่กล้าฟันธงไม่ใช่เรื่องของเจ๊
อื
อันนี้ก็เป็นการตัดตัว 23 คนสุดท้ายตามความคิดของพวกเรา 3 คนนะคะ ส่วนของจริงเนี่ยก็ต้องรอดูวันที่ 1 มิถุนาค่ะ ที่คาเปโลจะตัดสินใจครั้งสุดท้ายออกมาว่าเป็นใคร
นี่ไง นี่ไง ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับคุณผู้ชมครับว่าสู้คนนี้ไม่ได้นะ ไม่ต้องรอการตัดสินใจขั้นสุดท้ายเลย ประกาศไปเลย 23 คนสุดท้ายชุดลุยฟุตบอลโลกแต่เนิ่นๆเลยก็คือทีมบราซิลของคาร์ลอสดุงกานะครับ แต่ว่าไม่มีชื่อโรนัลดินโญ่ครับ
รวมถึงอาเรียโนกองหน้าเจ้าปัญหาด้วยนะคะ แต่ว่ากันตามจริงแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์แต่อย่างใดเพราะว่าทั้งสองคนแทบไม่มีส่วนร่วมในรอบคัดเลือกเลย
โดยในฟุตบอลโลก 2010 นะคะ ดุงกาก็จะใช้บริการล่าประตูค่ะ จากกราฟิเต้ของวอสบวกแทนนะคะ แต่ทั้งคู่ก็ยังมีหวังเล็กๆ น้อยๆค่ะ เมื่อดุงกาได้วางทั้งคู่ไว้ในฐานะตัว standby กรณีฉุกเฉินด้วย
มาที่ทีมชาติฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ ก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เหมือนกันเมื่อเรมองโดมินิกนะครับตัดชื่อคาริมเบนเซม่าออกจากทีม โดยให้เหตุผลว่าผลงานไม่ดีนะครับ และในฤดูกาลนี้ก็ลงเล่นให้กับเรอัลมาดริดน้อยจนเกินไปเลยต้องตัดตัวออก
และอีกรายที่โดนตัดก็คืออดีตกัปตันทีมค่ะพาทริกวีเอล่าก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยไม่พอใจอย่างมากเลยนะคะแต่ก็ไม่ได้ไม่พอใจเพราะว่าเรื่องโดนตัดตัว แต่ไม่พอใจที่ต้องมาลุ้นการประกาศรายชื่อผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ค่ะ ซึ่งวีเอร่าก็คิดว่าโดมิเนกควรจะโทรบอกล่วงหน้านิดหนึ่งนะเพื่อเป็นการให้เกียรติกันไม่ใช่ให้มันนั่งลุ้นหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะ นั่นก็เป็นการประกาศนะคะรายชื่อแต่ว่า 30 คนใช่ไหมแต่ว่าหลังจาก 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะคะ เราก็จะได้เห็นว่า 23 คนเนี่ยเป็นใครบ้างช่วงนี้ก็เลยมีการอุ่นเครื่องกันให้เห็นนะเยอะแยะมากมายว่าใครจะได้ไปต่อ
ครับ
พูดกันบ้างอะไรบ้าง
ก็นี้ฟังอยู่
โอเคมาพูดถึงเรื่องการอุ่นเครื่องฟุตบอลโลก 2010 ค่ะ ก็นี่เลยจะบอกว่า อะไรล่ะ อย่าพึ่ง
ยัง
คือจะบอกว่าทีมชาติไทยนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะแต่
แต่
เราได
เรามีโปรแกรมอุ่นเครื่องที่ประหลาดมากน่าประหลาดใจมาก
้ไป
เพราะว่าเรามีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทีมแอฟริกาใต้เจ้าภาพ
แปลว่าประเทศไทยได้ไปฟุตบอลโลกแล้ว
ฝันที่เป็นจริง
สุดยอดนะนี่ถือว่าเราโชคดีนะทำบุญไว้เยอะนะ
นี่เห็นป่ะมีคนเคยบอกว่าถ้าทีมชาติไทยได้ไปฟุตบอลโลกทีมอื่นเขาจะไปฟุตบอลจักรวาลกันเนี่ย
เอา
อันนี้
ผมไม่ได้พูดนะ
เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว
เอาแล้วผมไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่แต่อันนี้คือเขายังไม่ไปกันเราก็ไปแล้วไง
กำลังจะพูดเลยต่อ
แต่จะว่าไปแล้วนะคะคุณน้องค่ะมันก็ทำเอาวุ่นวายไปเหมือนกันนะเริ่มตั้งแต่ยกแรกเลยนะที่แอฟริกาใต้บอกว่าขอเลื่อนแข่งนิดนึงนะ30 พฤษภามาเป็น 16 พฤษภาคมซึ่งมันก็กระชั้นชิดมากเลยนะซึ่งกระทบกับไทยลีกค่ะจนเกือบจะปฏิเสธแล้วแต่ว่าสุดท้ายนะต้องใช้กำลังภายในเคลียร์โปรแกรมให้ลงตัวให้ได้นะคะเพราะว่าเราอยากจะไปใช่ไหม
ถูก
ก็เลยต้องเลื่อนนะคะไทยพรีเมียร์ลีก3คู่ในสัปดาห์ที่ผ่านมาและอีก1คู่ในสัปดาห์หน้าต่อมาก็คือการเรียกตัวนักเตะครั้งแรกนะเรียกมา19คนจากบุรีรัมย์3คนเมืองทอง6คนชลบุรี7คนและจากบางกอกกลาสเพื่อนตำรวจและพิจิตรเรียกมาทีมละ1คนโอ้เรียกเยอะแล้วนะเนี่ย
ซึ่งแต่ละทีมค่ะก็เขาเรียกว่าไงก็ห่วงตัวนักเตะนะไม่ค่อยยอมปล่อยตัวกันจนต้องเจรจาแล้วเจรจาอีกค่ะสุดท้ายแล้วก็ต้องมีการเรียกตัวใหม่เหลือแค่17รายเท่านั้นเองก็เอาเป็นว่าจนแล้วจนรอดก็ เราก็ได้บาบาโลแล้วกันเนาะ
ทางเจ้าถิ่นแอฟริกาใต้นะคะก็มีการทำการเปิดสนามบอมเบลาสเตเดียมอย่างเป็นทางการนะคะซึ่งเกมนี้ได้รับความสนใจจากแฟนลูกหนังที่เข้าชมเกมแบบเต็มอัตราความจุของสนามรวมแล้วเนี่ย 40,000 คนนะคะก็มารอก่อนเกมเริ่มถึง 5 ชั่วโมงเลย
ส่วนแฟนบอลที่ไม่สามารถเข้ามาชมเกมในสนามได้ประมาณ 5,000 คนก็ไม่ต้องเสียใจค่ะ เพราะว่าทางฝ่ายจัดการเนี่ยก็ได้จัดพื้นที่แฟนโซนบริเวณใกล้ๆกับสนามนะคะ โดยมีการติดตั้งจอยักษ์เอาไว้รองรับความต้องการของแฟนๆฟุตบอลอย่างพร้อมเพรียง
ครับผมส่วนผลการแข่งขันนะครับสุดยอดนะฮะโดยเจ้าภาพบอลโลก 2010 นะแอฟริกาใต้ก็เผาเครื่องเละเลยนะฮะ4-0 ครึ่งแรกนะครับโดนไปก่อนถึง 3 เม็ดด้วยกันนะครับอิ่มเลยนะฮะและอีก1ประตูในช่วงท้ายเกมครับ
แม่แต่ก็อิ่มนะคะก็ดีนะแหมเราก็เป็นทีมนิดนึงอ้าวไม่เอาถึงแม้ว่าจะแพ้ถึง0-4แต่ผลการแข่งขันนัดนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรนะคะเพราะว่าสิ่งสำคัญกว่าผลการแข่งขันนั้นก็คือประสบการณ์ของนักเตะทีมชาติไทยค่ะที่ได้ไปเห็นบรรยากาศแล้วก็สีสันแบบฟุตบอลโลกที่เราเองเนี่ยไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะคะ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งทางเราก็หวังว่านักเตะนะคะ ก็จะซึมซับบรรยากาศแบบนั้นไว้เพื่อที่จะเป็นแรงกระตุ้นในการสานฝันไปสู่ฟุตบอลโลกของจริงในอนาคตภายภาคหน้านะคะ พูดถึงเรื่องการอุ่นเครื่องฟุตบอลโลกไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวมาดูผลการแข่งขันของฟุตบอลสโมสรกันบ้างดีกว่าว่าผลออกมาเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมมาที่ฟุตบอลลาลิก้านะครับบาร์เซโลนาก็สร้างประวัติศาสตร์นะครับการเป็นแชมป์ด้วยการทำคะแนนสูงสุดถึง 99 แต้มนะครับหลังจากที่เปิดบ้านเอาชนะบายาโดลิกนะครับไปได้อย่างไม่ยากเย็นเลย 4-0 นะฮะหายใจไม่ทันนะครับโดยในเกมนี้ลีโอเนลเมสซี่นะครับตอกย้ำความเป็นดาวซัลโวของลีกด้วยการเหมาคนเดียวเลยนะครับ2ประตูทำให้เขาสามารถป้องกันแชมป์ลาลิก้าเอาไว้ได้นะครับส่วนคู่แข่งตัวฉกาจของบาร์ซ่าอย่างเรอัลมาดริดนะครับทำได้แค่ไล่ตีเสมอมาลาก้าไป1-1มีเพียง96คะแนนต้องผิดหวังนะครับ ผิดหวังแก้หน่อยสิต้องผิดหวังนะชอกช้ำใจกันไป
ผิดหวัง ผิดหวังคืออะไรอ่ะ
เป็นเวิร์กช่อง2ผิดหวัง
อ๋อก็ผิดหวังมากอ่ะ มาดูที่ฟุตบอลอิตาลีนะคะกาโชเซเรียอาค่ะอินเตอร์มิลานก็ประกาศความยิ่งใหญ่นะคะด้วยการก้าวขึ้นรับถ้วยแชมป์ลีกอิตาลีเป็นสมัยที่ 5 ติดต่อกันแล้วโดยในนัดสุดท้ายก่อนเกมค่ะอินเตอร์ก็มีคะแนนนำโรม่าอยู่ถึง2คะแนนเลยทีเดียว
และนัดสุดท้ายนี้ก็ไปเยือนเซน่านะคะถ้าชนะก็จะได้แชมป์ไป 100% เลยนะเนี่ยซึ่งอินเตอร์ก็ทำสำเร็จจากประตูชัยของเดียโก้มิลิโต้ค่ะก็ทำให้อินเตอร์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมืองอิตาลีเป็นสมัยที่ 18 เป็นสถิติอันดับ 2 ตลอดกาลตามหลังจูเวนตุสที่คว้าไปถึง 27 สมัยนะคะและหลังเกมค่ะแฟนทีมงูใหญ่นี่ออกมาเฉลิมฉลองร้องรำทำเพลงโบกธงเป่าแตรกันนะคะฉลองชัยที่บริเวณปิอาซาดิโอโมใจกลางเมืองมิลานค่ะ
มาถึงจุดนี้นะครับก็เท่ากับว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยได้แชมป์ไปแล้ว2รายการนะครับเหลือแค่แชมเปี้ยนส์ลีกในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับที่จะต้องดวลกับบาเยิร์นที่มีลุ้น3แชมป์เช่นกันนะครับทำให้นัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยในปีนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นการแข่งขันในวันเสาร์เป็นครั้งแรกแล้วนะครับยังเป็นนัดชิงทริปเปิลแชมป์ของทั้ง2ทีมเช่นเดียวกันนะครับติดตามชมได้ทางช่อง7สีนะครับคือวันเสาร์ที่ 22 พฤษภาคมถ่ายทอดสดเวลา ตี 1:15นะครับ อ่ะมาอีกหนึ่งรายการครับคุณผู้ชมครับนั่นคือ FA ครับครั้งที่129นั่นเองนะครับระหว่างเชลซีที่ลุ้น double แชมป์กับพอร์ตสมัธที่ไม่มีอะไรจะเสียผลปรากฏว่า
ผลปรากฏว่าเชลซีคว้าดับเบิลแชมป์เป็นทีมที่ 7 ของอังกฤษค่ะ และก็เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 105 ปีของสโมสรด้วย หลังเฉือนชนะพอร์ตสมัธไป 1-0 นะคะ จากลูกฟรีคิกของดิเดีย ดร็อกบาในเกมที่มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นการยิงชนเสาชนคานของเชลซีนะครับและการยิง2จุดโทษที่ผิดพลาดของทั้งสองทีมนะโดยเฉพาะลูกแรกของพอร์ตสมัธนะครับที่บัวเต็งยิงเข้าไปนะฮะคงเปลี่ยนโฉมหน้าของเกมเพียงแต่ในฟุตบอลเนี่ยไม่มีคำว่าท่านะ
สุดท้ายก็ยังเป็นความยอดเยี่ยมของเชลซีค่ะรวมถึงดร็อกบานะคะทำให้ชาวเชลซีได้ฉลองชัยกันโดยที่เชลซีได้แห่2ถ้วยแชมป์ด้วยรถบัส2ชั้นขึ้นเปิดประทุนนะคะเป็นเอกลักษณ์ของการฉลองแชมป์ไปตามท้องถนนย่านลอนดอนตะวันตกท่ามกลางแฟนบอลนับหมื่นคนค่ะดร็อกบาใส่ยกทรงด้วยนะคะโตงานนี้
เย้ เรามาปิดท้ายเบรกนี้นะคะด้วยเรื่องน่ายินดีของ
ค่ะ
แมนนี่ปาเกียวเย้ ก็ได้เป็นสสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะที่จังหวัดสรังกานี จังหวัดสรังกานีประเทศฟิลิปปินส์ค่ะเป็นอะไร
โดนต่อย
โดนต่อย คือเขาบอกว่าจะมีแมตช์สั่งลา ซึ่งโปรโมเตอร์ของเขาเนี่ยบ๊อบอารัมเขาก็เลยบอกว่าถ้าจะมีแมตช์สั่งลาต้องต่อยกับคนนี้เลย
ใคร
ฟลอยเมเวเทอร์จูเนีย
ฟลอยด์เมเวเดอร์จูเนีย
โอ้นี่คนนี้ถือว่าเป็นนักมวยระดับเทพนะมีปีกเลยแหละบินได้เลยขนาดนั้นคือเก่งมาก
ร์ นี่
ก็
นี่เนี่ยเขาจะไปต่อยได้นี่เขาต้องถึงขั้นไปขอแม่เขาเลยนะ
ใช่จะบอกเหมือนกันว่าต้อง
ใช่ปะ
คุณแม่เขาขอร้องใช่ไหม
ขอแม่ต่อยเลย
เอ้ยเป็น
ไม่อยากให้ต่อยแล้ว
ใช่เพราะว่าจะติ๊งต้องได้นะโดนต่อยมากๆเนี่ยเพราะว่าเขาต้องบริหารประเทศไง
เอานาเอานา
ใช
แต่ว่าคือเหมือนคนแหมรักใน
่
ก็ต้อง
อาชีพนักมวยอ่ะ
มีเงินด้วยอะไรด้วยความท้าทายก็มีในชีวิต
ซึ่ง ใช่ แล้วแฟนๆมวยก็คือรอลุ้นมากเพราะว่าอยากดูเหมือนอารมณ์ว่าเราอยากดูนาดาลกับเฟเดอเรอร์เจอกันหรือว่าเป็นโรนัลโดกับเมสซี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ซึ่งนะคะ
Super big match
ทางริชาร์ดเชฟเฟอร์ค่ะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรผู้จัดการของเมเวเทอร์เนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธนะแต่ออกมาพูดแบบว่าอย่างน่าสนใจว่าก็เนี่ยแมตช์อย่างเงี้ยใครก็ต้องอยากดูอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นแมตช์ที่เรียกได้ว่าสุดยอดแมตช์
ครับ ครับ
ก็เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันว่าเราจะได้ดูแมตช์สุดยอดนี้หรือเปล่า
ครับจบไปยัง
ค่ะ
จบแล้วจ้า
ยังนะเรายังมีอีก
เรายังมีเรื่องของพี่บาสค่ะสมรักคำสิง
ใค ร คำสิ งฮะเป็นถือว่าโอ้โหนี่นะ
สุดยอด
อะไร
นักชก
แล้ว
นี่คืออะไร
นี่ท่าเขาไงท่าเขา
นายขนมต้ม น่าเกลียดอะ
อาศัยเรียนบีบอยมาก่อนทำไม
เนี่ยฟังเจ๊
ครับ
พี่บาสสมรักของเราเนี่ยนะคะไม่ธรรมดาแล้วนะคะเซ็นสัญญาชกมวยไทยกับฌองโคลดแวนแดม
ครับ ครับ
โอ้โห
รู้จักไหมชองคอสแวนแดม
โอ้
เขาเป็นใคร
สนิทกันเป็นนัก แสดงฮอลลีวูดเลยไปเซ็นสัญญาชกมวยไทยกันบนเรือยอชต์นะคะที่เทศกาลหนังเมืองคานที่แล้วก็
ครับ
นะคะ
ทำเป็นเรียลิตี้นะคะก็มีการดูว่าแต่ละคนนี่ก็มีการฝึกซ้อมกันอย่างไรนะคะแล้วก็เ
ครับ
อย่างนี้ป่ะ
รียลิตี้
ครับ
ก็จะ on air นะคะปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้า
โหเท่เนาะก็คือจะให้เห็นเลยว่าเขาต่อยกันยังไงเนี่ยคล้ายๆเรียลิตี้อันหนึ่งของฝรั่ง
นี่ไม่หยุดให้ทำเลยเหรอ
ว่ามีสคริปต์ไหม
นะ ช่างเถอะอันนั้นเราก็ไม่รู้เราไม่ได้ส่วนได้เสียไม่เป็นไรก็นะเรียบร้อยไปแล้วก็จบนะฮะก็เดี๋ยวพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาเรื่องราวสนุกๆในเจาะสนาม
แต่คือมันน่าดูแล้วกันเนาะ ค่ะ นี่
Midnight ครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการเจาะสนาม at Midnight
จอสนามแอดมิด ในช่วง
นานากีฬาแปลก
นานากีฬาแปลก
น้องคะน้องจะแข็งขันเข้มแข็งกันไปไหนคะ
เรื่องแรกของเราวันนี้ค่ะต้องใช้ความสมัครสมานสามัคคีกันใน
ประเทศชาติ
ไม่ใช่
Sir yes sir
หมู่คณะ
อ๋อ
ไม่ได้ไง
คณะก็พอ
ไม่ได้ไงตอนนี้ช่วงนี้มันต้อง Sir yes sir
เราจะเคร่งเครียดกันเกินไปแล้วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไงเพื่อประเทศชาติตอนนี้ไงคนไทยหรือเปล่าเราคนไทยหรือเปล่า
คนไท ย
คนไทย
ผมก็คนไทยพูดภาษาไทยนะก็รักกันผมรักทุกคนเอาอย่างนี้ดีกว่า
เสด็จน้อง
ใครใส่เสื้ออะไรไม่เกี่ยวจริงๆนะ
เสด็จน้อง
เสื้ออะไรก็ตามเสื้อน้ำเงินเสื้อหลากสีมีสีไม่มีสียิ่งไม่ใส่เสื้อยิ่งรักใหญ่เลย
พอแล้วพอแล้ว
แน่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 
<laughs> อ่ะต่อเลย
เราไปดูเรื่องแรกกันดีกว่านะคะ
เดี๋ยวก่อน ทำไมหนูต้องยืนอ่ะ
เพราะว่าเธอไม่มีที่
เอาเหอะเอาเหอะ
ดูเลยดีกว่าค่ะ
เรื่องแรกเป็นเรื่องอะไรคะ
เรื่องของการกลิ้งชีสนะคะ
เอา
โดยปกติแล้วเขาก็บอกว่าเราจะกลิ้งชีสมาจากบนเขาใช่ไหมงานนี้เราไม่ทำมาแล้วค่ะ
มานะฮะกีฬานี้เรียกว่าอะไรครับพี่อายครับ
กีฬากลิ้งชีสค่ะ
ไหนชีสอ่ะ
อุ้ย พี่ไอก็ไปแข่งได้ดิ
อันนี้ไง
เฮ้ยนั่นชีสเหรอคิดว่าต่อไม้นั่นน่ะ
อ๋อ
ชีส
เป็นรูปลักษณ์หนึ่งแล้วก็ระวังนะคะว่าอะไรจะหกลงมาจากเสื้อ
อ๋อ
สิวัดดูสิคะ
อยากดู
ผมไม่ได้ดูโอ้ยมันมีอะไรที่มันเบี่ยงเบนความสนใจมากกว่าเยอะดูนั่นนั่นนั่น
นี่ เอวลอยด้วยเอวลอย้
นั่นนั่นแหละ โอ ยแม่คุณเอ๋ย
ก่อนที่มันจะไปกันใหญ่นะคะจะบอกกติกากันนิดนึงนะคะว่า1ทีมมี4คนนะคะ
ครับ
จะใช้ทั้ง4คนหรือว่า3คนก็ได้แล้วก็ใช้แค่มือ่เท่านั้น
นี
ครับผม
และทีมของเขาก็ต้องมีการแต่งตัวให้คล้ายคลึงหรือว่ามีอะไรที่มันแบบบอกนะว่าฉันมาจากทีมใด
มีลักษณะเด่นฮะ
อ๋อก็คือว่าอยากจะแต่งตัวอะไรก็ได้นะแล้วเนี่ยมาจากที่ไหนเนี่ย
อันนี้ อินเดียนแดงป่ะ
โฮโรเรโฮโรเรโฮโฮเลย อันนี้
พ่นควันมาเองเลยนะคะ
เออนี่ไง
แล้วชีสไปไหนแล้ว
นั่นแหละลงมาแล้ว
แล้วเนี่ยมาจากไหนอะ
ไหน
เดี๋ยวต้องเข้ามาใกล้ๆกันนิดนึงอันนี้ก็ทีม สหกรณ์ส่งเสริม
แม็กไม่
ไม่ใช
โคนม
<laughs> บ้าไม่ใช่
่ โอ้ยเปโตริโกเปโตริโกเม็กซิโกมาเองเด้อ
เฮ้ย มาอีบาอีบาอัมเตรอัมเตร
ภาษาอะไรอ่ะ
amigo amigo
ไม่เห็นแมลงวันสเปรย์เลยเปล่า
คุณไม่เคยดูเหรอไอเนี่ยหนูเม็กซิกันน่ะ
ไม่ดูไม่ดู
อ๋อ
อีบาอีบาอัมเตรอัมเตร
ใส่หมวกใส่หมวก
เกิดไม่ทัน
นี
โอ้
่
ก็ฉลองกันไปนะคะ
ได้แชมป์
คนนั้นคบไม่ได้นะคิ้วติดกันนั่นน่ะ
ใช่ใช่
แล้วเป็นเรื่องแรก
เรื่องแรก
เรื่องแรก
เรื่องที่สองล่ะ เรื่องที่สองครับ
เรื่องที่สองก็มีภาพสนุกสนุกหลุดหลุดฮาฮาเจ็บเจ็บคันคันมาให้
ครับ ครับ
กีฬาต่างๆใช่
ติดตาม
ผมชอบเวลาคนเขาเจ็บตัวชอบ
ไหม
ดูให้ทันแล้วกันนะคะ
เมื่อกี้ยังบอกให้คนรักกันอยู่เลยดูดิ
ไม่เกี่ยวนี่มันกีฬาไงเดี๋ยวไปดูว่าเจ็บตัวไงนะฮะ
โอ้ย
โอ้ย
ลิ้นปี่แตก
นี่โอ้โห
เฮ้ย
เขาก็ไม่พอใจอะไรบางอย่าง
อันนี้เรียกว่าเหวี่ยงของจริงนี่สนามกอล์ฟ
นั่นทำไมอ่ะ
นี่เขาเปลี่ยนกางเกงไง
แล้วทำไมอ่ะ
นิดนึงเอาคุณป้าโอ้กับป้าดูหน่อยโอ้ย
ไม่มีที่ สามีนั่งอยู่ข้างๆ
นี่โอ้โห
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
เฮ้ยมันจะขึ้นไปได้จริงๆเหรอนั่นน่ะ
ไม่ได้ไงก็เขาถึงได้ล้มให้ดู
ก็ คือ
อันนี้ว่างงานครับอันนี้ว่างงาน
มีล้อประคองนะคะ
ว่างงานนะฮะ
ไม่ได้ช่วยประคองเลยดูแล้ว
ทำให้มันหมุนได้มากขึ้นแล้วก็ไม่ล้มค่ะเขาเป็นล้อแบบไอ้แมงมุมสไปเดอร์
ถูกค่ะ แล้วดูดิแล้วหมุนแบบว่า
ไม่ล้มคือมันไม่คว่ำแน่นอน
360 องศาเลยทีเดียว
ไม่ความ
ยังไงก็ไม่คว่ำมันไม่คว่ำเพราะอะไรมันขับยากไง
จ้า
แล้วนี่คืออะไร
วิ่งแข่งวิ่งแข่งวิ่งมาราธอนแรก
อ้าว
ก็นี่ไงเขาเรียกว่าวิ่งฮอแรก
เห็นไหมคะว่ากีฬาไม่แบ่งทั้งชนชาติแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะสปีชีส์
สปีชีส์
วันนี้รู้สึกว่าอบอุ่นเป็นพิเศษไหม
ยังไงคะ
เพราะว่าเรานั่งบนแคร่ค่ะ
นั่งบนแคร่นะฮะคุณผู้ชมครับปกติเราจะนั่งกันแบบพังงาไม่ใช่หรอกโดนตัดงบอีกแล้วนะฮะ
<laughs> คุณผู้ชมมีงบก็ส่งมานะคะงานนี้
ไม่ใช่เรียกแค่นี้เราย้อนไงเราย้อนอดีตเรา
อ๋อย้อน
อ๋อ
จะย้อน เหมือนกับเรื่องต่อไปไงเขาเรียกว่าเจาะเวลาหาจินซีไปเลยแบบว่าโอ้ย
หากีฬาแปลก
รายการเรา ลุกรายการเราต้องเป็นอย่างนี้ไปดูครับคุณผู้ชม นี่เป็นไง
โอ
อุ๊ยเก่ามาก
้โบราณจริงๆ
ถ้าไม่มีภาพเก่านี้ไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจาะสนามมิดไนท์นะฮะ
โอ้ยม้าติดม้าติด อันนี้เป็นการ
เราไม่ได้ทำภาพเก่านะคะนี่คือภาพเก่าจริงๆอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
ขี่ม้าข้ามสิ่งกีดขวางโอ้ยสงสารม้า
โอ๊ยโอ๊ย
มาเมื่อสักครู่นี้ก็ได้
โอ้ยม้าเจ็บไหมลูก
โอ๊ย
ม้าล้ม
โอ้
ม้าโอ๊ยดู
อ่ะม้าล้มอ่ะ
ม้าผมว่าม้าเขาต้องชอบรู้ป่ะไปดึงเขาออกมาทำไม
เขาต้องการถีบอยู่อย่างนั้น
ไม่ใช่เขาต้องการอยู่อย่างนั้นเพราะมันมีไม้อยู่ระหว่
อ๋อเหรอ อ๋อ
นี่
างแอปเปิลพอดีไง
เดี๋ยวเถอะ
นะ
ไม่เก่าไม่ใช่เรา
ไม่ได้เลยนะ
ก็ม้าแบบโอ้โหชอบแบบว่าตรงนั้นพอดี
พี่สีถ้าชอบกินแอปเปิ้ลนะว่าไปแล้วเนี่ย
ศิวัฒน์รักษาลุกหน่อยพระเอกฮะ
เอาเหอะเอาเหอะอ่ะ
ก็เฮฮากันบ้างนะคะนิดนึงสภาพบ้านเมืองแบบนี้เราก็ต้องหัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใสแล้วกัน
หมดยัง ครับ ครับ
ค่ะก็อย่า
นะคะ
รักกันไว้เถิดนะฮะ
เครียดมากทำจิตใจให้แจ่มใส
ครับผมอ่ะ5
4
มีอะไรนะฮะถ้ามีอะไรอยากติชมรายการนะฮะก็ส่งมาได้ที่
เจาะสนาม @cs7.com ค่ะ
ครับผมวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับเรา3คนแล้วนะครับพบกับพวกเรา3คนได้ใหม่ในรายการ
เจาะสนาม
เจาะสนาม
at midnight ค่ะ
@midnight
ครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์คร
สวัสัดีค่
บ
สวัสดีค่ะ
ะ